สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับแอป Mask Emoji นะครับ อันนี้ก็ทดลองใช้ก่อนเปิดตัวนะครับ คนที่จะโหลดเนี่ยก็รบกวนมาดูคลิปก่อนนะว่าเราจะโหลดมาเล่นดีไหมนะครับทีนี้เข้ามาดูส่วนของเกี่ยวกับเกมนะครับ เกี่ยวกับแอปนี้นะแอปนี้น่าจะมาจากจีนนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยมาจากจีนทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ อัพให้โหลดเมื่อ วันที่ 15 กรกฎาคมปี 64 นะครับ อันนี้มาขึ้นอัปเดตนะ ก็ขออภัยด้วยนะครับ มันมียอดดาวน์โหลดมากกว่า 50,000 ครั้งนะครับ เดี๋ยวเราลองเข้ามาดูก่อนว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยทดลองก่อนเปิดตัวเนี่ยมันไม่ค่อยจ่ายนะครับ บอกไว้ก่อนเลย เดี๋ยวผมขอลดเสียงก่อน ขอแคปหน้าจอไว้ด้วยว่า ทีนี้ก็มีเมนูอะไรบ้างเนี่ย มีเสียงนะครับ เดี๋ยวปิดเสียงก่อน แล้วก็เงินออกถอนขั้นต่ำถ้าพวกจำนวนเยอะๆเนี่ย ไม่จ่ายแน่นอนนะครับ เนี่ยดูดิ 200-300 นะครับ อันนี้มีอะไรบ้าง มี Amazon มี PayPal Google Pay นะครับ กรุงไทย แล้วก็ไทยพาณิชย์ โอ้โห ถอนขั้นต่ำ 200 ดอลลาร์เนี่ยก็คือประมาณเงินเนี่ย 6,200 นะครับ 6,200 กว่า ถือว่าค่อนข้างยากนะครับเนี่ย มีอะไรบ้าง ตัวนี้เข้ามาเว็บไซต์ อันนี้ขึ้นชื่อคนที่ถอนเหรอ มันทำให้น่าเชื่อถือนะ แต่ว่าผมว่าไม่ค่อยเท่าไหร่ คือผมยังคิดอยู่ว่าถ้าพวกที่ถอนยากๆเนี่ย เอ้ย ไอ้ที่ถอนง่ายๆเนี่ย มันไม่ได้หรอกที่ได้เงินเยอะๆนะครับ วิธีการเล่นก็เลื่อนมาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปดู น่าจะให้มันตรงกับ3อันนะ ตัวปิดปาก ปุ๊บ ก็ประมาณนี้ ตัวเพชรนี่ต้องเท่าไหร่ 1 ล้านเพชรเท่ากับ100 ดอลลาร์นะครับ ก็มีประมาณนี้ เพชรนี่สามารถแลก Amazon แล้วก็ Xbox PS อะไรเนี่ย แล้วก็ Steam นะครับ Google Pay เดี๋ยวลองเลื่อนไปเรื่อยก่อน ถ้าเรา โอ้โห เดี๋ยวนะ ถ้าดูวิดีโอนี่คูณ3นะ ได้ 20,000 กว่าเพชรคิดดู มันแป๊บเดียวมันก็ถึงล้านเลย โฆษณาขึ้น ส่วนใหญ่เนี่ย ถ้ามันครบตามกำหนดนะครับ แอปพวกนี้มันจะ เขาเรียกว่ายังไงอะ ถ้าถึงกำหนดยอดมันปุ๊บ มันจะมีเงื่อนไขในการถอนต่างๆนะครับ คือผมเจอบ่อยเนี่ย ถ้าสะสมถึง 200 เราต้องดูโฆษณานะถึงจะได้ ถ้าไม่ดูเนี่ยเราก็ไม่ได้นะครับ ตัวนี้ผมขอเลื่อนผ่านแล้วกันนะ บางคนก็ถามผมว่า อ้าวพี่ก็ยังเล่นไม่ครบเนี่ยแล้วจะรู้ได้ไงว่ามันจ่ายจริงหรือไม่จ่ายจริง ผมก็เคยเล่นหลายคลิปนะครับหลายเกมมา แล้วทีนี้เล่นไปจนถึงยอดมันแล้วมันไม่ได้ไง แล้วก็แบบทดลองก่อนเปิดตัวพวกเนี้ย ขนาดถอน2ดอลลาร์บางทีก็ยัง เจอแบบไม่จ่ายเลย ก็เลย เราต้องคิดไว้ก่อนครับว่าตัวไหนที่ มันจ่ายเยอะๆเนี่ยผมคิดไว้ก่อนเลยว่ามันไม่จ่ายจริงหรอก ก็มีโอกาสเป็นไปได้ยากนะครับ ไม่งั้นคนก็ไม่ตกงานกันนะถ้าพูดตามหลักความเป็นจริงนะครับ ก็ดูโฆษณาไปอันนี้กดข้ามได้ใช่ไหมเนี่ยโอเค ก็ประมาณนี้อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะ ลูกศรสีเหลืองคืออะไรเนี่ย-1เนี่ยโฆษณามันจะค่อนข้างเยอะนะครับ บางคนถอน เล่นมันก็ขึ้นจ่ายสำเร็จแต่ว่าเงินไม่เข้าบัญชีนะครับหรือว่าบางคนเล่นไปปุ๊บมันครบกำหนดให้ดูโฆษณาไป200พอดูโฆษณา200เสร็จปุ๊บ ก็มันจะมีกำหนดคูลดาวน์อะไรนี่แหละ เช่น120 140ชั่วโมง120ชั่วโมงหรือว่า100ชั่วโมงเราก็ดูโฆษณาเพื่อมาลดทีละ5นาที30นาทีประมาณนี้ มันจะมีระยะนะครับคือผมเจอมาเยอะนะครับ แล้วสรุปมันก็ไม่ได้อะไรหรอก พอทำครบอีกปุ๊บ ให้เชิญเพื่อนอีก5คน10คน สรุปเสียเวลาเปล่านะครับบอกไว้ก่อนเลย อันนี้โหลดมาให้ดูเฉยๆนะครับบางคนก็ถามผมว่า แล้วมึงจะโหลดไอ้เกมที่มันไม่ได้เนี่ยมาทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย อ้าวเอาจริงๆนะคนที่ ก่อนที่คุณจะ โหลดคุณต้องดูอะไรก่อนต้องมาดู YouTube ว่าเฮ้ยแอปนี้มันจ่ายจริงไหมใช่ไหมฮะถ้าไม่มีคนทำคลิป อาจจะจ่ายมั้ง ลองโหลดดูดีกว่า บางคนนี่ก็ลอง search ดูก่อนนะเหมือนผมผมจะ search ดูก่อนว่าแอปนี้จ่ายไหมแล้วก็มันเปิดนานยังที่เราจะดูนะครับ แล้วก็ไปดูคอมเมนต์ว่า เฮ้ยตอนนี้มันยังจ่ายไหมบางคนก็จะถามในส่วนของ ทางช่องนะครับช่องก็จะตอบว่าถ้าไม่จ่ายแล้วก็จะไม่ ตัดสินใจไม่ดาวน์โหลดไงก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ Mask Emoji เนี่ยผมคิดว่าไม่จ่ายหรอกเราไม่ต้องโหลดมาเล่นนะครับผมว่ามันกลัวเสียเวลานะ ตอนนี้ผมก็ได้100,000เพชรละเนี่ย เล่นไม่ถึง5นาทีนะครับ ก็คือขึ้นมาแล้วเนี่ย แป๊บเดียวถึงล้านแน่นอนครับแต่ว่าคงไม่ได้จริงหรอก ก็ประมาณนี้วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ